พูดถึงสถานการณ์น้ำในลำน้ำแม่แตงเห็นวันนี้น้ำเยอะขึ้นมากขึ้น แล้วก็ ในสวนแก้มลิงที่เราเคยได้ระบายไปแล้วตอนนี้เรามีการสูบเข้าหรือบริหารจัดการยังไงบ้างครับ
ส่วนลำน้ำแม่แตงนะครับ เดิมก่อนสัปดาห์ที่แล้วนะครับลำน้ำแม่แตงเราเนี่ยครับมีปริมาณน้ำไหลเข้าสู่คลองแม่แตงเนี่ยประมาณ 1.3 ลูกบาศก์เมตร ต่อ วินาทีนะครับ หรือประมาณ110,000นะครับ110,000 ลูกบาศก์เมตรนะครับ แต่ปัจจุบันนะครับหลังจากที่มีฝนตกอย่างที่ผมกล่าวตั้งแต่ข้างต้นนะครับ น้ำตอนนี้นะครับมีอยู่ 9.4 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับ หรือว่าวันหนึ่งก็ประมาณสัก 810,000นะครับลูกบาศก์เมตรต่อวันนะครับ ซึ่งก็เป็นปริมาณน้ำที่มากนะครับ และเพียงพอที่จะบริหารจัดการช่วงฤดูแล้งที่เหลือที่จะถึงครับ
ครับพูดถึงว่าน้ำในส่วนเนี่ยเราสามารถที่จะนำมากักเก็บหรือว่าสำรองไว้เพิ่มเติมได้ไหมครับ
ครับในช่วงนี้นะครับทางโครงการส่งน้ำและศึกษาแม่แตงนะครับ ร่วมกับทางโครงการชลประทานเชียงใหม่นะครับ ก็พยายามที่จะตัดยอดน้ำนะครับที่มีเหลือณเวลานี้นะครับ เข้าสู่แก้มลิงต่างๆนะครับ ในเขตที่เรารับผิดชอบนะครับ ทั้งเขต แก้มลิงของทางทหารก็ดีนะครับ หรือว่าอ่างเก็บน้ำแม่หยวกนะครับ เพื่อให้เต็มศักยภาพความจุ ของแก้มลิงและอ่างที่มีอยู่ครับพฤษภาหรือว่าเดือนมิถุนายนกรกฎาคมหากเกิดฝนทิ้งช่วงในเขต ฝั่งตะวันตกของเมืองเชียงใหม่ครับ
ครับเห็นทางกรมชลประทานออกมาว่าในปีนี้อาจจะมีแล้งกับสลับฝนและน้ำมาก อาจจะเกิดน้ำท่วมหลากได้เนี่ยตอนนี้เรามีความเตรียมความพร้อมไว้ยังไงบ้างครับ
ใช่ครับในส่วนของทางกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ ก็คาดการไว้นะครับว่าในปีนี้นะครับ หากเกิดฝนทิ้งช่วงนะครับ อาจจะเกิดฝนทิ้งช่วงในช่วงเดือนมิถุนาหรือกรกฎานะครับ